คือการลงทุนนี่เราก็ทราบกันอยู่ว่ามันต้องมีองค์ความรู้ต้องมีความเข้าใจต้องมีกลยุทธ์คราวนี้ทราบว่า ทั้งเรื่องขององค์ความรู้การทำให้เกิดความเข้าใจรวมทั้งกลยุทธ์ต่างๆจะลงทุนตรงไหนอย่างไรเงี้ยนะฮะ เห็นว่าจะมีการจัดสัมมนา เพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ตกลงว่าการสัมมนาครั้งนี้นี่จะจัดอย่างไงแล้วก็ผู้เข้าสัมมนานี่จะได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
อ๋อครับผมก็เนื่องจากเมื่อประมาณสักช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาที่เคยออกรายการ 100.5 นะครับก็ได้ feedback ดีมากเลยผมก็พยายามจะกลับไปพัฒนาโปรแกรมของการสัมมนาเพื่อให้มันต่อยอดความสำเร็จตรงนี้ได้มั่นคงขึ้น
ครับ
ผมก็เลยมีการเชิญกูรูนะครับที่เขามีความรู้แบบเจาะลึกทางด้านอสังหาจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านหรือว่าเรื่องคอนโด
อืม
มาให้ความรู้ขยายกรอบความรู้และก็ต่อยอดความรู้จากผมเนี่ยให้มันครบองค์ประกอบมากขึ้นครับเพื่อให้ความรู้มันหลากหลายผมก็จะมีการเชิญเกสคนสำคัญสำคัญนะครับแขกปราศัยรับเชิญเนี่ยมาประมาณ4ท่านรวมตัวผมด้วยนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งแต่ละท่านมีความรู้ที่หลากหลายมากเลยขออนุญาตแนะนำแต่ละท่าน
เปิดเผย
มีใคร
ได้ไหมครับ
ได้ไหมฮะเปิดเผยสักนิดหนึ่งฮะ
บ้างครับ
ท่านแรกนะครับก็คือมิสเตอร์โอซึ่งผู้นี้นะครับจะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเป็น co-founder เว็บไซต์ชื่อดังนะครับ Think of Living
อืม
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เจาะลึกในเรื่องของบ้านและคอนโดคือเขาจะไปถ่ายวิดีโอเจาะลึกและทำการรีวิวคอนโดแต่ละโครงการ
ครับ
ซึ่งให้มุมมองที่น่าสนใจมาก เมื่อเช้าผมก็ยังดูรายการท่านอยู่เลย
นำเสนอผ่านทางเว็บไซต์เนี่ยเหรอฮะ
ทางเว็บไซต์ครับ แล้วก็ผ่านทางFacebook Fanpage
อ๋อ
ครับ
มีคน Follow นี่ 400,000 กว่ารายแล้วครับ
โอ้ครับ
ซึ่งเป็นกูรูเลยละครับ
อืม
ถ้าพูดง่ายๆคือเขาลงภาคสนามจริง
ครับ
อืม
เขาจะมาให้มุมมองว่าวิธีการเลือกคอนโดหรือเลือกบ้านที่เหมาะกับการอยู่อาศัยของแต่ละคนต้องเลือกยังไง
ครับ
หรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะปล่อยเช่าเขามีวิธีการเลือกหาผู้เช่ายังไง
ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วไม่มีผู้เช่า หรือซื้อมาแล้วมูลค่าของคอนโดหรือมูลค่าของบ้านไม่ได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเลยครับ
อืม ครับ
มิสเตอร์โอจะให้คำตอบตรงนี้ได้อย่างชัดเจนมากเลย
อืม
ก็เรียกว่าเป็นกูรูทางด้านการลงทุนทางด้านนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับมิสเตอร์โอ
ครับ
มิสเตอร์โอ
แล้วมีใครอีกครับมิสเตอร์โอ
ท่านที่สองนะครับ ก็เป็นอาจารย์ผมเลยนะฮะซึ่งผมจบสถาปัตย์ลาดกระบัง
ครับ
ท่านก็สอนผมมาแต่ปัจจุบันนี้ท่านได้มาเปิดบริษัทนานแล้วนะครับ
ครับ
บริษัทท่านเนี่ยดังมากเลย คือเป็นชื่อบริษัท REP นะครับ ท่านชื่ออาจารย์พจน์
ครับ
ซึ่งอาจารย์พจน์เนี่ยเป็นอาจารย์ที่ออกแบบโครงการมาแล้วกว่า 20 ปี ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าเป็นคอนโด ถ้าโดยรวมแล้วนะครับ ท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่าตอนนี้ถ้านับดูแล้วเนี่ยท่านออกแบบมาแล้วมากกว่า
ครับ
40 โครงการ
ครับ
อืม
ถ้าคิดเป็นจำนวนยูนิตก็ประมาณ 30,000 ยูนิต
ครับ
โอ้โห
และถ้าคิดเป็นพื้นที่รวมเชื่อไหมครับ 2 ล้านตารางเมตร
ครับ
2 ล้านตารางเมตร
ใช่ครับ ซึ่ง
นี่เฉพาะคอนโดมิเนียมกับบ้าน
ใช่ครับ คือท่านมีประสบการณ์แล้วก็
อืม
คือพูดง่ายๆท่านเคยเป็น developer เองด้วยนะครับ ท่านเคยเล่าให้ผมฟัง
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะมีศาสตร์องค์ความรู้ที่ครบจริงๆ
อืม
แล้วผมเคยเชิญท่านมาเป็น guest speaker ในงาน REI ของผมแล้ว
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่าอาจารย์พจน์ท่านจะให้มุมมองหรือว่าความรู้ในด้านไหนอย่างไร
อ๋อครับ ก็คืออันนี้ชัดเจนเลยเพราะผมได้คุยกับท่านบ่อยมาก ท่านจะมีความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นประเทศไทยเนี่ยคอนโดมีความเป็นมายังไง
อ๋อ
อืม
และท่านเป็นนักเดินทางครับ ท่านเดินทางมาทั่วโลก
อืม
โดยเฉพาะตอนนี้ท่านสามารถที่จะบอกได้เลยว่าตอน AEC เข้ามาแล้วเนี่ยอนาคตของบ้านและคอนโด หรือที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไง พฤติกรรมความเป็นอยู่ของคนจะเปลี่ยนไปยังไง
อ๋อ
ผมมองว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ดีมาก ถ้าวันนี้เรารู้ตลาดในอนาคตก่อน
เพราะว่าท่านก็มองในเชิงเปรียบเทียบแล้วท่านก็เห็นไอ้พัฒนาของตลาดคอนโดในต่างประเทศซึ่งเขาไปก่อนเราเนี่ยนะเขาไปในทิศทางอย่างไรเนี่ยเราก็น่าจะไม่ต่างจากเขานะนะ
ไปก่อนเราครับ ใช่ครับเหมือนวันนี้ถ้าเราจะแข่งรถแรลลี่
ครับ
แล้วเราได้คนบอกแผนที่ที่ดีครับ
อืม
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องหลงทางแล้วประหยัดเวลา
โอ้ท่านอาจารย์พจน์นี่ก็เป็นสุดยอด navigator นะ
สุดยอดเลยครับสุดยอด
อื
นะครับ
ท่านน่ารักมากเลยครับ
มครับ
ก็แล้วมีอีกไหมฮะ
อ่ะ อีกท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งนะครับ คนนี้ผมขอปิดไว้ก่อน
อืม
ถือว่าเป็นVIP Guest Speaker ของเรา
อืม
ท่านนี้นะครับเป็น Developer ที่ถ้าพูดถึงการเติบโตของบริษัทแล้วเนี่ย
ครับ
เติบโตได้อย่างรวดเร็วมาก
ครับ
แต่ตอนนี้ผมขอปิดเป็นความลับเพื่อให้ตื่นเต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ
อืม
มาเปิดตัวกันในงานสัมมนาเลย
มาเฉลย ใช่ครับ อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่
มีชื่อย่อไหมฮะมีชื่อย่อไหม
ชื่อย่อแล้ว โอ้โห ถ้าบอกไปทุกคนต้องรู้จักแน่นอนอันนี้เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นครับขอจะ
อืม อื
ครับ
ปิดไว้ก่อน
มนะครับนี่ว่าผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจาก
ครับ
กูรูทั้งสี่ท่านเนี่ยครับ
โดยรวมนะครับรวมถึงตัวผมเองเลยกันอันดับแรกเนี่ยผมจะเป็นคนที่ดำเนินรายการเป็นหลักนะครับอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยเป็นหนี้มาก่อน
ครับ ครับ ครับ
โดยที่ที่บ้านเป็นหนี้
อือฮึ
และผมก็สามารถใช้ธุรกิจในการลงทุนในคอนโดเนี่ยครับมาช่วยปลดหนี้ที่บ้านได้
ครับ ครับ
อืม
และผมเริ่มต้นจากการลงทุนจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยครับ มีเงินเก็บประมาณแสนกว่าบาท
ครับ
ที่บอกว่าพอผ่านไป3ปีกว่า
ครับ
ตอนนี้หลักทรัพย์ในคอนโดผมมีมูลค่าประมาณ68ล้าน
ครับ
ซึ่งผมก็พยายามที่จะรวบรวมแล้วก็กลั่นกรองเอาเทคนิคที่สำคัญสำคัญนะครับ
อืม
เอามาแบ่งปันในงานสัมมนานี้ เพื่อให้เราแต่ละท่านเนี่ยนะครับ
อืม
ได้ย่นย่อความสำเร็จ แล้วก็ระยะเวลาในการที่จะประสบความสำเร็จ
ครับ
และก็ปลอดภัยด้วยครับ
อืม